เข้านะ ไปเลย
หนึ่งสองสาม
เร็ว
เข้าเลย โอเค
โอ้ยเหี้ย
เข้าแล้ว
ทันไหม
ทันทัน
โอเค
กด F ค้างแล้วมันจะแบบตลอดเลย
ไปกันเถอะ เอ๊ะ
เนี่ยเราวิ่งตลอดเวลาแล้วมันไม่มีไม่มีหมดเลย
เอ๊ะ
เดี๋ยวอยู่ไหนกันอ่ะ
ไอวินน่ะอยู่ไหน
กูอยู่ข้างนอกอ๋อเจอละ
เนี่ยเนี่ย
ทำไมไฟฉายมันน้อยจัง
ก็เราเหมือนมึงเล่น Slender อะ
ไอวินไปไหนแล้ว
วินมาเร็วๆ
เจเอเชียหาย
มึงกดชิปดิ
อ๋ออยู่นี่
นั่นเจียน
กดชิปไอวิน จะได้วิ่ง เออ
ไปห้องด้านหลังไปห้องด้านหลัง
back door
เราเน้นเกมเร็วกันนะคะ
จานอยู่ไหน
อยู่นี่ เอเชียไปไหน นี่ไง
เอเชียอยู่นั่นมีผีไหมอ่ะ
มีมี
มีแน่นอน
อุ้ยมีรอยรอยตีนด้วย
รอยตีนรอยตีนใช่
หา ไปหากุญแจด้านนอกไปหากุญแจด้านนอก
อืม
อ้าวกระโดดไม่ได้เหรอแบบนี้แจนอยู่ไหน
ใช่แล้ว อยู่ไหนกันหมดทุกคน
แจนอยู่ไหน
นี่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 
แจนอยู่ไหนเราหาไม่เจอ
นี่ อยู่นี่
อ๋อเอเชีย
เราอยู่นี่เราอยู่นี่เราอยู่นี่ไปหากุญแจตรงด้านนอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตามรอยเท้ามา
โอ้ยสปรินจะหมด
จะลงไปเล่นน้ำกันไหม
เดี๋ยว
เอาลงไม่ได้อีก
อยู่ไหนกัน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อยู่ตรงรอยตีนอะเก็บกุญแจมาแล้ว
นี้ก่อนห้องนี้ก่อน
What ห้องยิมไม่ใช่เหรอ
มึงใช้นิ้วเจนมึงใช้นิ้วนางกดปะ
เออ
ฮะ อะไรนะ
กดชิปอะ
กดชิปทำไม
แป๊บนึง
มึงใช้นิ้วนางกดหรือเปล่า
ใช้นิ้วก้อย
<laughs>
ทำไมอ่ะ แปลกเหรอ
มันกดก็มันกดยากมากเลยนะ
ใช้นิ้วก้อยกดง่ายกว่าอีก
ทำไมเวลากูกดชิปกูใช้นิ้วโป้งคนเดียววะ
หรอ ฮะ
นิ้วโป้งเลยเหรอ เออ ไปเข้าห้องนี้กันเถอะ
ไฟฉายมันเล็กอะ
เอ้าพวกมึงหายไปไหนกันหมดวะ
กูอยู่ด้านใน
เอ้า
เอ้า มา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 
เอ้ากูอยู่ในห้องน้ำ
มามา มาตรงนี้ มาตรงนี้
นี่ห้องอะไรอ่ะ
ไอ้เย็ดแม
อุ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยแม่ตกใจลงไปห้องใต้ดินเหรอ
่
มามาเกิดมาอยู่ตรงนี้ไอ้หมดไปอยู่ตรงกู
พ่อมึงอ่ะกูไปไม่ได้ไอ้สัตว์
เอ้ยกูไปไม่ได้
อย่าไปโดนตัวมันนะไม่งั้นตาย
ต้องขออยู่ใกล้ๆถึงในเอเชีย เหี้ยกูอะ
ไป ทีสอง
ลงไปไหนอ่ะแจน
ไปใต้ดิน
เอาอีก
เอ้า
ลงมาลงมา
ไอ้สัตว์เปิดปิด
อ๋อโอเค
เย้ เข้าแล้ว
เดี๋ยวมันจะค่อยๆ teleport ไปทีละคน
เข้าไม่ได้นี่
อื้อ
วินวินทะลุไปเลย ค่อยๆ teleport กันครับ
โอ้ย เนื้อหนังล็อกไอ้สัส
ไม่ teleport ให้กูอ๋อ
นิ้วก้อยล็อกไอ้เหี้ย ไม่กดนิ้วนางกันน่ะไม่เข้าใจเลย
กูมีความหวังดีปิดประตูให้
ก็นิ้วนางมันถนัดมันใกล้กว่า
อืม
เอ้ยกูว่านิ้วก้อยใกล้กว่านะ
นิ้วก้อยพ่อมึงอ่ะมึงนิ้วสั้นด้วยเปล่า
ไม่ใช่นิ้วนางเดิน ดับเบิลเหรอ
ใช่กูกด W A S D เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ใช้นิ้วก้อยกดชิป
เอ้ยมันแปลกมากเลยนะ
ไม่แปลกนะ
คือมึงใช้นิ้วกลางกด W
มันลำบากมากเลยเอาจริง
ใช้นิ้วตีน
เออกูใช้นิ้วกลางกด W
ๆใช้นิ้วกลางกด W
กูใช้นิ้วกลาง W แล้วก็นิ้วนาง
หยุดเถียงกันก่อนเลยสัตว์หยุดเถียงกัน
A นิ้วชี้ D
หยุดเถียงกันก่อนเลยสัตว์
นะ
พ่อเหมือนกูใช้นิ้วโป้งกับดี
What the fuck
เพียงว่านิ้วกูยาวไง
อะไรวะ
นิ้ว
อยู่ไหนกัน
ไปประตู
มามาตรงประตู
ไอวินวิ่งมาตรงประตูเลย
กูมองเฮียอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
ใช่หรอ มึง
ประตู
เออมึง
ก็วิ่ง
สีแดง
เดินเดิน
เห็นประตู
อ่ะ
มาเลย
สีแดงไหมล่ะ ไม่เห็นประตูสีแดงไหมล่ะ
บ้าเปล่า
กูเหมือนเห็นเงาไอวิน
กูหันผิดทาง แจนอยู่ไหน
ไม่ใช่ว่าเงาไอเวนคือ
อยู่นี่
อุ้ยเฮียนี่เฮียอะไรไม่รู้
ผีนะ
chapter อะไรอ่ะ
เขาวง
แจนอยู่ไหน
อยู่นี่
เจอเจอเจอแต่ผักบุ้ง
เขาวงกตนี่แหละแล้วบอกผีให้ดีห้ามแยกกันเด็ดขาด
คือเราต้องเปิดโทรศัพท์ดูอยู่แล้วใช่ปะ
จำแมป จำแมป เนี่ยไปทางขวา
ใครความจำดีก็จำเลย
ต้องไปเอาต้องไปเอากุญแจก่อน
อ่ะกูเข็ดมือ
แคปเอาไว้ดิใน Messenger เฮ้ยมีตาย
ตายค่ะ ฮัลโหลวิน
เดี๋ยวพี่กูไม่เล่นกูไม่เล่นแล้ว
มึงใจเย็น มึงใจเย็น
ไอ้เหี้ย
มึงใจเย็นก่อน
วินตายแล้วเหรอ เดี๋ยวไปรับวินก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ไป
อ่ะ
เออไปรับวินก่อนแล้วค่อยไปพร้อมกัน
สตาร์ทใหม่
Speedrun
ไหนวะ
กูกำลัง
เห็นหรือเปล่า
กู
speedrun
รู้สึกว่ามันกำลังตาม
อ่า
กูมาแล้วปิด
กูมา
เหี้ย
เออกูมีกุญแจกูมีกุญแจกูมีกุญแจ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายยังมีชีวิตรอดอยู่
แจรีบมาเร็ว
เดี๋ยวคือมึงอยู่ไหน
พยายามเลี้ยว
ผักบุ้งตาย
ก่อน
ขวาพยายามเลี้ยวขวาเลี้ยว
แล้วเหรอ
พยายามเลี้ยวขวาใช่ไหม
ขวา ใช่กูเลี้ยวขวามาตลอดเลยเนี่ย
กูตัน
ทีนั้นกูตายคนแรก ทีนั้นกูตายคนแรก
เดี๋ยวกูเปิดประตูทิ้งเอาไว้
เย้แค่ กูตกใจ พ่อมึง
มาเร็ว
ตอนรับกูโคตรอบอุ่นเลยยัดแม่
มาเร็ว
กูมีกุญแจมีกุญแจมีกุญแจ
กูปิดประตูปั๊บแล้วกลัวมันมา
กูจะร้องไห้ กูกลัว
พยายามไปทางขวานะ
ถ้ากูโดนผี ถ้ากูโดนผีทีนี่กูร้องไห้แน่เลย
ทางขวาปลอดภัย
ไอ้สัตว์มีหลาย chapter ที่รอมึงอยู่วิน
ถ้ากูโดนผีกี่ตัวนี้กูตะกูร้องแน่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
มึงนำดิ
ฝากมึงนำดิ
หักนำเลย
กูกูดูแผนที่อยู่
กูกูกูไม่เล่นแล้วได้ป่ะแจน
ไม่ได้ ไม่ได้เล่นกับ
กูกูไม่ได้
กู
Anime Fighting ดีกว่า
<laughs>
ไอ้พวกมึงพวกมึงต้องนำกูนะเอ้ยพวกมึงต้องบอกทางกูนะ
แจนเข้าไปก่อน โอเค
โอเคโอเค
ทางไหน
ระวังด้วยมึงต้องวิ่งตลอดเวลาขวา
ไปขวา
ขวาสุด
ตรงสุดเลยมั้ง
ตรงสุดเนี่ยหรอ
ใช่ ตรงสุดเลยอุ้ยเชี่ยแม่ง
อะไรอะไรเอ
อะไร
มึงก็เดินไปทางนี้ไง
อะไรไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยว
นี่
ไปไปไป
มึงตรงสุดเลย
ระวัง ระวังกันไว้แล้วก็เลี้ยวนี้
พ่อมึงอ่ะอย่าพูดให้แม่ง อุ้ยกูกลัว
ขวัญเสียหมดไอ้สัตว์
มีสี่แยกว่ะ
ตรง
นั่นแหละสี่แยกที่เราเจอ
ตรง
ตรงนะ
มึงตรงไปเลย
ตรงไปเลย
เฮ้ยประตูนี่ไง
ใครมีใครเปิด
นี่ไง นี่ไง
เหี้ย
เย
อย่าระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยโดดอ่ะ
้ chapter สองต้องมา
อบอุ่นเลย
จบแล้วใช่ไหม
แล้วจังหวะ วินมันยังไม่จบ
อ่า <laughs>
วินมันยังไม่จบ มาแล้ว
เฮ้ยมึงค้าง
มาแล้ว
ปาร์ตี้ไอไอ
ปาร์ตี้พ่อมึงอะ
พาร์ทพาร์ทพาร์ท เห็นตัวไป ตีไว้ผักบุ้งหาย
Talk Farmer เอ้ย เออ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 ขี้เกียจอ่านละไป ไปเถอะ
เข้า
ฉันจำได้ว่า farmer บอกว่ามีกุญแจอยู่ข้างบนนะ
ไอตัวที่มันตั้งแบบตรงๆเลยนั่นแหละ
คือถ้าไปโดนมันมันจะฆ่าเราใช่ไหม
อืม
เออมันวิ่งมาหาเราด้วยนั่นมึง
ถ้าเดินใกล้มันอ่ะ ใช่ตัวนั้นปะ
เฮียระวังด้วยนะ
ไอสัตว์มึงเออ
ระวังด้วยนะ
ตัวไหนอะมึง
ไม่รู้ กูจะไม่รู้ไหม
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ดีอีอ่ะ
เออ
ไอ้เยี่ยมไม่ต้องมาหายใจใส่หูกูไอ้วินหนีวินกดวิ่งวินกดวิ่ง
นี่
เมื่อกี้กูเจอตัวที่มันเดินได้ด้วยอ่ะ
ก็ใช่ไง หน้าใจเชี่ยนี้
พวกมึงไปไหนกัน
พวกมึงพวกมึง
กำลังเดินอืดอืดมันใส่มันอยู่
วิ่ง
ตามแจนอยู่
วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง
ไอ้เหี้ย
มาแล้วเหรอ
เอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไม่รู้
มันตามมาแล้วไอ้เหี้ยวินเหี้ยวินวิ่ง
กูอยู่ข้างหลังวะ
ไอ้เหี้ย
ถ้ากูตายตรงเนี้ยมันจะไปเกิดที่ไหน
เกิดตอนเริ่มแรกเลยอะ
ด้านในด้านในด้านใน
พ่อมึงตาย
จะผ่านแล้วพวกมึง
อะไรอ่ะ
ลงลงอันนี้ กูเกลียดอันนี้มากเลยไอ้โรงแรมอ่ะ
เนี่ยโรงแรม
ยังไม่ใช่นี่ลงไปข้างล่างกัน
ลงไป
ไม่มีผีแล้วใช่ไหม
โรงแรมอะมี
มึงอันนี้ไม่มีผีแล้วใช่ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้ว่ะ
ไปทางไหนดีวะ
ใช่ไหม
ทางซ้ายปะ
ทางไหนวะ ซ้ายซ้าย
ตอนนั้นเราเคยไปทางซ้าย
อ่านยัง
กูกู
ได้เวลาเข้าโรงแรมแล้วทุกคน
ใช่
ไม่เอา
เออ
มีผีไหม
ไม่เอา
มึงกูไปไม่ได้
ไอ้วิ
โรงแรม
ไปได้ไปได้
มึงเข้าไปเลย
โรงแรม ต้องมันต้องรอ teleport ทีละคน
ก็ยอมไปเลย Adopt Me ก็ได้
เออ
ไอเจนนี่มันไอเจน
เข้าไปเลยนะ
ไอเจนไง ไอเหี้ยนี่แหละไอสัตว์กูเกลียด
อีเหลาจะไปเล่น Royal High
แหมเวลานี้อยากเล่นโรยัลไฮ
โอ
ขึ้น้มาเออ
กูจะไป Adopt Me
ยังไม่ก่อนยังไม่ก่อนมันไม่ใช่ตัวนี้เออหนีก่อนอย่า
ไอสัตว์แล้วก็
หนีแล้วหนีแล้ว
โดน
นินจารีเจน
อืม
มาเลยมาเลย
อย่าทิ้งเรา
ไอเชียมาแล้ว
ไป
กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง
อืม อืม
มือเอ้ยเอเชียหาย
เอ้ยเขา <laughs> ว่ามึงมากันได้ด้วยกันสิ
กูไม่อยากไป
ตัวอะไร
หนี
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ตัวอะไรอะเจน
โอ๊ย ไอตัวสีโซอ่ะ
โอ้ยตีซอยังไม่ไปอีกกู
ไอตีนกูสั่นแล้วเนี่ย
เหมือนกันมีอยู่ห้องแอร์ด้วยนี่ตอนนี้
อืมมันจะมีอีกไหมข้างหน้า
ไม่มีแล้ว
หรอ
เหรอโอเคเหรอ ใช่ไหม
เอามึงอ่ะ
รอรอไอเจีย
รอเอเชียก่อน
ไม่ได้ไอเชียมันมาแล้ว
ไออันต่อไปหัวใจวายตายเลยแหละ อันต่อไปหัวใจวายแต่แหละคานมาแต่ไกล
อืม
เข้าลิฟต์เลย
มึงอย่าทิ้ง
ก็
ทุกคนเข้าลิฟต์เลย
กูดิ
อุ้ยมึง เฮีย
อะไรอะ
มือแต่หูแต่ก็เลยไม่อยู่ตรงหน้ากูเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนให้
กูใช้คอมอ่ะ ขับไม่ได้
ผักบุ้งผักบุ้งเดี๋ยวมึงแคปไว้นะ อ่าไม่เจออะไรโชคดี
ใช่หรอ
ข้างหน้า
เฮ้ย
ข้างหน้ามันข้างหน้ามันเออคือว่า
เติมมันมีอะไรบางอย่างเอเชียหาย
อยู่นี่นี่
เอเชียไปดูกันดิ
หลับตาเดิน
มึงใช่หรอเราอยู่ตรงนี้หรอ
ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยตัวอะไรอ่ะ
มึงถูกทางปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวขาวเมื่อกี้
กูตาฝาดแบบวะ
ไม่กูเห็นเหมือนกัน
กูไม่เห็นเจออะไรเลย
เมื่อกี้อะไอ้ตัวสีขาวเมื่อกี้อะ
มึงเรามาผิดทางเรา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  เดี๋ยว
มึงดูดีๆ
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
มึงเห็นเหรอ
ไม่
พวกมึงพวกมึงเชื่อกูเถอะว่าพวกมึงอะตาฝาด <laughs> เชื่อกูเถอะ
โอเค
ไม่กูเห็นเมื่อกี้
พวกมึงอะตาฝาด
อ่าเมื่อกี้กูเห็นสีขาว
มันเป็นสี่แยกหรือเปล่าอ่ะตรงเนี้ย ใช่ไหม ที่เราอยู่ตรงไหนกันวะ
เจนมันมาแล้ว
ๆนั่นใช่ทางออกปะ
ไม่รู้เราลองเดินไปไหม
ไอเชี่ยมันไปเลยดิ
แจนเดินเลย
มึงเดินไปเลย
เอาทำไมต้องเป็นกูด้วย
ไปตาดิไปตาดิ
กูหมายถึงพวกมึงสามคนอ่ะเดินไปเลย
เอเชีย
มาพวกมึงต้องตาม
เดี๋ยวกูเปิด
มึงมึงก็
กูพวก
เพลง
มาด้วย
มึงตามกูชิดๆเลยนะเข้าใจไอ้เหี้ย
เปิดเพลง Summertime
เฮ้ยมึงกูเห็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กูเห็นแล้วสีขาวๆกูเห็นอะไรไม่รู้
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว นี่เราอยู่ตรงนี้พวกเราอยู่ตรงนี้กันนี่นี่นี่
เหี้ย เร็วๆสัส
กูส่ง กูส่งไปแล้ว
กลัวมึงตาย
เร็วๆ
กูส่งไปแล้วกูส่งไปแล้ว
พ่อมึงอยู่ตรงนี้อยู่เลยเหรอ
ใช่พวกเราอยู่ตรงนี้ ใช่ พ่อมึงอ่ะ
มาตายดิไอ้เหี้ย
น่ากูเห็นแล้วมึง เออ
แล้วไม่บอกกูละผีมาไอสัตว์
มึงก็ไม่เล่นออกแล้วก็ แจนแจน
กูกำลังวงแผนที่ให้พวกมึงอยู่ไอสัตว์แล้วกูก็ได้ยินพวกมึงกรีดหาอะไรกันก็ไม่รู้
แจนตายอ่ะ
แล้วเข้าเกมมาอีกทีไอสัตว์ผีแม่งอยู่ตรงหน้ากูเลยเนี่ย
ตัวขาวมันเดินมา
มัน
ถ่ายเลย
เอาเอเชียหาย
แผนที่อ่ะ
แผนที่เราถ่ายแล้วเอ้ยพาบุ้งถ่ายแล้ว
จะตายแล้ว
เฮียกูเริ่มงงแล้วเนี่ยกูเดินแล้วกูก็งงว่ะ
เวลากดดูไม่ได้ ตรงนี้แหละเลี้ยวตรงนี้
แม่กูไปตามผักบุ้งก็ได้มา สี่แยก เออกูกลับมาตรงนี้กัน อ่ะ ต้องไปตรงไหน
สะขวาไหม เพราะเรามาจากทางขวาจากทางโน้น ระวังกิ้งก่าด้วย
อืมนี่ไงก็จะเจออีกสี่แยก
ใช่
มา
ต้องตรง
แล้วก็ตรง
เจน
ไปปะ
ใช่ไหม
เหี้ย มันเดินมาเลย
กูไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้ว
โอ้ยโอ้ย
กูไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยมันเดินมาเลย
เออจุ๊บ
กูไม่เล่นแล้วไปนะเข้านะ ไปเลย
หนึ่งสองสาม
เร็ว
เข้าเลยโอเค
โอ้ยเหี้ย
เข้าแล้ว
ทันไหม
ทันทัน
หนีเอเชียอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังมึงเลย
อืม
นั่นได้ ไอสัตว์
อะไร
มันมีเสียง jump scare เออ เออ
ถ้าเจอมันก็ให้รีบวิ่งหนีให้อีกคนนึงมองหลังให้
เอางี้ผักบุ้งมึงดูทางก่อน คือมึงดูทางแล้วจนกว่ามึงจะจำได้แล้วมึงก็บอกกูรวดเดียวเลยกูจะได้แบบวิ่งแบบสี่คูณร้อยอ่ะ
ดีมากอุ้ยเชี่ยกูปิดไฟไอ้สัตว์
ไป ไปเลยไหม
ไปดิ
คือตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะทุกคน
เดี๋ยวรอดูมันก่อน
โอเค สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันไป มันไปหาพวกมึงแล้ว
แยกเดิม
ไอ้ ไอ้เหี้ยกูขอร้องกูไม่อยากกลับไปที่เดิมแล้ว มึงมาหากูหน่อยได้ไหม พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่กลับมาที่เดิมแล้วอ่ะ
พวกมึงฟังกู พวกมึงฟังกู พวกมึงวิ่ง
เราเราอยู่ตรงที่ว่าเลี้ยวขวาตรงที่ว่าเดินเข้ามาแล้วเลี้ยวขวา
มึงสามคนกูมาสามคนทิ้งไว้ที่นี่อ่ะ
พวกมึงวิ่งตรงมาแล้วมึงก็เลี้ยวซ้าย
มาแล้ว
เฮ้ย เห็นแล้ว เฮ้ย ผีหรือคนวะ อ๋อ
เอ้าเราหันจอไม่ได้
เอาไอ้สัตว์
จบแล้ว
จบแล้ว
ได้ไหม
ไอ้ผักคนต้องวิ่งหนีผีแบบ
เรียก
หนี
ไม่เอา หรือจะให้เราออกไปก่อนแล้วให้เธอ stream
เอาไหมล่ะ แล้วก็ไปซ้ายต่อ
ไปเลย
ตายเลย แล้วไปยืนกันทำไมนี่ตรงสี่แยก
เสียงมา
ไอ้สัตว์
มาไอ้เหี้ยวิ่ง อย่ากด อย่าปล่อยคีย์บอร์ด อย่าปล่อยคีย์บอร์ด
ก็ต้องทายมัน
อย่าปล่อยคีย์บอร์ด อย่าปล่อยคีย์บอร์ด
อีนี่
ไอ้วินตายแล้วเหรอ อาวิน
เดี๋ยวกูไม่เล่นนะกูกูดูแจน
ไอเอเราเหลือสองคนละ
กูรอดูแจนกับเอเชีย
ไปไหนต่อผักบุ้ง
ขวา ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
มึงกูไม่มีสปรินต์
เอาเอาเติมก่อนเติมก่อน มีมีสอง
เติมได้ยังไม่ตาย
มีสองทาง
ม่วงหมดแล้วมึง
เสียง
เออ
เอวิ่งเอเอ
เออ อะไรนี้
เออย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ แยกทางกันเลยอีเวน
กูไปไหน
ไอเอไปไหนแล้ววะ ไอเอไปไหนแล้ววะ
กูเอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
เอหาย เดินมั่วๆเอา รอบนี้เราจำไม่ได้แล้ว
โอเค งั้นไปทางนี้ไป
แล้วอะไรตรงไหนนี่
ไม่รู้ช่างมันเถอะ
เนี่ยแม่งทำไมมันไม่หยุดตามอ่ะ
เดี๋ยวนี่เรากลับมาที่เดิมเปล่า
มันฉลาดเกินอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยอาจารย์กูไม่เล่นแล้วได้ไหม
แต่เหมือนไม่ที่เดิมอ่ะ
ไม่ได้ ขวาหรือซ้ายเอ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยขวาหรือซ้ายเอ้ยไม่ใช่ขวาหรือซ้ายตรงหรือขวา
เราไม่รู้
ชิบหายแล้วเองงั้นเราลองลองลองตรงไปไหม
ขวาแล้วดูขวาเอ๊ะ
ขวา ไปไหนอะ
ลงลงลง
เอมี่ไอเอมี่ไอเอ ทางเดิมอะ
ทางนี้ทางนี้จะมาไปหานู้น
แล้วก็
ไม่ไม่ต้องกดสปิน
แล้วเราก็หลงอยู่ในเขาวงกตได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ไอเอมี่เอ ไอเอมี่
โอ้
ได้คือผมไม่ต้องเล่นแล้วแบบนี้
ซ้าย
ตอนเจอผีอ่ะคือเราจะแบบสติแตก
ใช่ พ่อมึง
อะไร
กูตกใจมึง
ตกใจใคร
ตกใจมึงอะไรอ่ะ เคยไป
ไป
ตรง
โอ้
หรือว่ามันกลับไปแห่กูที่จุดจุดจุดปลายทางตรงนั้นนะ
ไม่รู้ว่ะ
เหี้ย
ซ้าย
กูบอกมึงแล้ว
<laughs> มาอยู่ตรงนี้ standby กันก่อน
เนี่ยเมื่อกี้
เอ็มไม่เปิดเสียงเหรอ
ไปทางนั้นเว้ย
กูเปิดเสียงใช่
กูไม่ได้ยินเสียง
มึง แล้วผีมันอยู่ตรงไหนวะ เอาไงดีอ่ะ
คือเราเดินตรงเราผีมันก็อยู่ทางซ้ายไหมอ่ะ
คือเราต้องเดินตรงไปแล้วเราต้องไปทางซ้าย แล้วมันจะเจออีกสี่แยกหนึ่ง
แล้วผีมันก็วนอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงจะให้กูผ่านยังไงอ่ะ
แต่ลองผีมันจะข้างหลังมัน ลองผีมันจะข้างหลังกูจำได้ตอนนั้น
กว่าเดิมอีก
เอเร็วเร็ว
ไปทีเดียวไปไปไป
ไปเลยนะวิ่งเลยนะ เอ๊ะ
ตายอีดอก
เออตาแตก
โอ้
เอ๊ะแม่
กูจะเจอที่มันต้องไม่หยุดเลย
ไอสัตว์กูจะสา
เอจะออกจากเกมจะออกจากเกมแล้วเหรอ
เนี่ย ฮะ ยังยังไม่ออก
มันมาอ่ะ
งั้นงั้นกูไปรับมึงแล้วกันนะ
จ้ะ
โอ้กูตายก็ได้วะกูขอปิดเสียงกัน เดี๋ยวหัวใจวายแต่มันตุ้งแช่
ร้อนเลย หัวใจวาย
เหี้ยมาก
อ้าวปิดเสียงแล้ว
ทำไมผีมันไม่ไปผุดไปเกิดอ่ะ
เออ
เออเนาะ
อยู่นำควยอะไรยัดแม่
นี่ไงเราจะเจออีกสี่แยกหนึ่ง เออทำไมกูมาคนเดียวแล้วแล้วผีไม่โผล่วะ
เลย
ไม่รู้
ไอเอเชียการแต่งตัวมึงอ่ะมันไม่มงคลเชื่อกู
อ้าว อ้าว อ้าวไอ้ ผีมึงระวัง
เอเอเอ
เอ้ย
เอาตามกูอีกตามกูอีกเนาะตามกูอีกเนาะเอ๊ะ
มันมา
พี่กลัว มึงอยู่ไหน
ใจเปิด ไปแล้ว
อะไรเลย
ระวังสปินหมดเด้อ
อ่า
เอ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 
อีแล้วนะคะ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 
เอ เอ
กูไปได้แล้ว
ร่อน
เฮ้ยมันกลับไปที่เดิมทำไมวะ
หลั่น
เหี้ยแม่ง
ระวังระวัง
มึงโง่
พ่อตาย
แต่มันเป็นความหวังสุดท้ายของเรา
อืม
ความหวังสุดท้าย
คือความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ
ไอ้เชี่ยกูลืมดูแผนที่
ไอเชฟก็รออยู่ที่เดิมนะเผื่อ ไอเชฟก็รออยู่ที่เดิมนะเผื่อแจนตาย
เออมันวนอยู่ที่เดิมอ่ะ เดี๋ยวกลับไปตั้งหลักก่อนไอ้เหี้ยกูกูกูเมื่อกี้กูวิ่งจนลืมดูแผนที่เลย กูอยู่สี่แยกไหนวะ
มันมาจากข้างหลังอะ
อ๋อนี่ไง มาสี่แยกที่สองแล้วแล้วก็ ลงไป
เสียงเสียงเสียง
อ่านไม่แจน
เสียง
เฮ้ยนั่นไง นี่นี่นี่กูมาตรงนี้แล้ว
มามาร้องเพลงกันมกรากุมภา
มีนามีนาเมษา
เมษา เมษาพฤษภา
พ่อมึงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกูอยู่ทางไหนวะ อ๋อนี่ไง
ขนมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ความสวย
ขนมป๊อกกะแลต
มกรากุมภามีนาเมษา
ติ่งนะติ่งนะติ่งนะ
ติ่งแนะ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 
มีสองทาง
พฤษภา
ติ่งแนะติ่งแนะ
เฮีย สี่แยกไปทางขวา
มิถุนากรกฎา
มกรากุมภามีนาเมษา
สิงหากันยา ตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวา ก มาหมดไปแล้ว
นี่ไง มี ให้ตรงไป โอเค ตรงกับขวาให้ตรงไป เฮ้ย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 กูว่ามาละ มึงเสียง
ง่ายติงนัดติงนัดติง ติงนัดติงนัด
เกลียด
ติงนัด
มึงหยุดเลยวิน เดี๋ยวนี้ปุ๊บ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ยันติงนัด
มามา
ติงนัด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  มันอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงต้องเลี้ยวซ้ายปะ
อ่านก่อนมี มีทางตรงกับซ้ายให้ไปซ้าย โอเค จัดไป มกรากุมภามีนาเมษา
มีนามีนาเมษา
มกรากุมภามีนาเมษา
สองแยกไปขวา เชี่ยใช่ปะวะ มีสองแยกให้ไปขวา
ซ้ายซ้ายดีนะ
มีทางไปกับมีทางตรงไป มีทางตรงกับขวากูละกูอ่านอะไรมึงตัวเองไม่ออก ให้ไปตรง
อนาถ
เอ้ยมาแล้ว
เย้
แกรีบเร็วรีบเข้าไปเร็ว
ไอ้เหี้ย
ผ่านแล้ว
ไป
ว้าว
แต่ทำไมต้อง แต่ทำไมมันต้องผ่านคนเดียว
เออ
สี่คนเหลือคนเดียว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว เย้มาแล้ว คุณได้ออกเอออะไรวะแล้วไงต่อวะ คุณได้ออกจากโรงแรมนี้แล้วก็อ่านไม่ออก อะไรอ่ะ
หืม
หืม
โอ
ไม่ใช่ว่ายังไม่จบกับมึง
้ จบแล้วจบแล้ว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
แจนผี
โอ้ย โอ้อาณาจักรอิมพีเรียล End of chapter หนึ่ง จบแล้ว กูรอ chapter สองจากแบบนี้ <laughs> จบแล้ว chapter สองต้องเข้าไปในนี้แน่ๆเลยอะทุกคน
เหนื่อยมึงยังจะมีอีกเหรอ